สวัสดีครับ ผมนายแพทย์รุ่งกิต ตัญจพัฒน์กุลนะครับ เป็นศัลยแพทย์ประจำคลินิก Amethyst by Dr.RK ทำไมถึงต้องมาทำตาหางหงส์นะครับ จริงๆก็คือการทำตาสองชั้นนะครับ เวลาคนเรามีตาสองชั้นเนี่ยมันก็จะดูตามีสดชื่น แล้วก็จะดูยิ้มแย้มมากกว่าคนที่เป็นตาชั้นเดียว โดยบุคลิกเวลาคนเรามีตาสองชั้นเนี่ยมันก็จะดูสวยขึ้นดูหล่อขึ้น จากเรามีตาสองชั้นแล้วเนี่ยในช่วงต้นเนี่ยทุกคนก็จะแบบหน้าตาเปลี่ยนดูสดชื่นจริง แต่ความคงอยู่จะอยู่นานแค่ไหน อันนี้ต้องเป็นเทคนิคส่วนตัวนะครับของที่เราก็จะโฟกัสเราก็จะเน้นที่ชั้นตาบริเวณหางตานะครับความคงอยู่ของชั้นตาบริเวณหางตาเนี่ยก็จะคงอยู่ได้นานโดยเทคนิคพิเศษของเรานะฮะเป็นการเอาไขมันส่วนหางตาออกเป็นไขมันส่วนที่อยู่ลึกซึ่งถ้าเทคนิคปกติเนี่ยจะเอาออกไม่ได้นะครับอีกอันก็คือการใช้การยึดชั้นตาที่แข็งแรงนะครับทำให้ชั้นตาบริเวณหางตาเนี่ยคงอยู่ได้นาน เมื่อคงอยู่ได้นานเนี่ยภาพลักษณ์ของชั้นตาที่เปิดอยู่ตลอดเนี่ยมันจะทำให้ตาดูสดชื่นไม่เศร้า แม้เราจะมีอายุมากขึ้นความคงอยู่นี้ก็จะค่อนข้างอยู่ได้นานมากกว่าปกตินะครับ